เป็นพวงเลย นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นแปลงทดลองใส่ปุ๋ย สิบหก แปด แปด สองสอบกับ ศูนย์ ศูนย์ หก สิบ หนึ่งสอบ สองเดือนกับสี่เดือนใส่สูตรเดียวกันนะครับนี่ หัว หัวงามครับ มันสี่เดือน ใส่ปุ๋ยไปได้สองอาทิตย์ได้ถอนแล้ว ใส่ปุ๋ยรอบสองไปได้สองอาทิตย์ เกม เน่าแล้วใส่หมองหัวมันเน่า ใครอยู่ฝั่งนี้บ่เน่าปานใดแต่เดี๋ยวก็เน่า <laughs> นี่ มึง ขันหัวบ่เน่านี่คือจิคัก นี่กองละเข่งกลัวผุนเด้นี่ ลังกองนี่สองเข่งย่อนเสยเด้นี่ อีเหลืองน้อย เบิ่งหมองบ่เป็นตาเน่ากันเน่าพี่น้อง ใช่ <laughs> โอ้แต่เสียดายเนาะ เน่าเบิดแหละ หมองนี้บ่เหลือแหละหมองนี้บ่เหลือแหละครับนี่ บ่เหลือแท้ ข้างโพ้นอิ่มน้ำหมองนี้ โอ้ยแพ้ยางมันพี่น้อง <laughs> จามผิดๆเลย เบิ่งหัวสี่เดือนครึ่ง อิหยะ นี่